และรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของทางร้านนะคะ น้องเขาชื่อว่ารุ่น Sleep ค่ะ เพราะว่าน้องเขานอนและดูดวิญญาณอยากจะ sleep ตลอดเวลาเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะภายในของน้องเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนนะคะ ก็ประมาณ สี่ ฟุตกว่าๆนะ สามารถนั่งได้ สอง ที่นั่งถึง สาม ที่นั่งเลยนะคะ ก็คือถ้าตัวเล็กๆเท่าแม่ค้าเนี่ยค่ะ นั่งได้ถึง สาม คนเลยนะคะ แต่ว่าถ้าตัวใหญ่ๆหน่อยก็อ่านั่งได้ สอง คนนะคะ น้องเขามีฟังก์ชัน two in one ค่ะ เป็นแบบนั่งและก็สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้เลยนะคะ พนักพิงค่ะ น้องเขาสามารถปรับได้ถึง สาม ระดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ เก้าสิบ องศานะคะ สี่สิบห้า องศา และก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ใครที่อยู่คอนโดที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ รุ่นนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ และรุ่นนี้ที่ลูกค้าชอบที่สุดนะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คือ น้องเขาสามารถวางแก้วได้นะคะ มีที่เก็บของนะคะ เก็บผ้าห่ม เก็บรีโมท รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ขายดีมากๆเลย ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทได้เลยนะคะ